หัศจรรย์แห่งความผ่อนคลายสู่การรู้แจ้ง <laughs> เราก็ต้องอาศัยความผ่อนคลาย แล้วการรู้แจ้งมันจะเกิดขึ้นมาเอง ทุกวันเราไม่เคยอยู่กับความผ่อนคลาย เพราะอนุสัยกิเลส <coughs> ที่พยายามจะโฟกัสหาแต่สิ่งที่จะเป็นทุกข์ที่จะเอาจะเป็นจะได้ <laughs> นั่นคืออนุสัย หรือธรรมชาติของจิตใจที่มีความกลัวเป็นเรือนของมันอยู่แล้ว ธรรมชาติของเรามีความสุขอยู่แล้ว <coughs> แต่เราไม่เคยอยู่กับธรรมชาติแห่งความสุขของเรา มีสักขณะหนึ่งไหมวินาทีหนึ่งไหมที่เราจะอยู่กับความเป็นตัวเองก็คือความผ่อนคลาย ความผ่อนคลายก็คืออยู่กับตัวเอง แต่ปกติเนี่ยเราไม่เคยอยู่ เราพยายามที่จะเพ่งจ้องออกไปแสวงหาแต่ความทุกข์นั้น <coughs> ไปโฟกัสแต่ความทุกข์ สังเกตเลย นั่งอยู่ประมาณสัก10 นาที 20 นาทีอยู่ไม่ได้แล้ว อีกหน่อยไม่ <laughs> นั่นคือธรรมชาติของจิตที่มันโฟกัสหาแต่สิ่งที่มันต้องได้แบกได้หาม <laughs> แต่ลองอยู่ความผ่อนคลายล่ะ หายใจสบายผ่อนคลายมองกว้างๆไกลๆยืดหลังยืดเอว มันก็จะไม่คิดถึงโทรศัพท์อีก อย่างนี้นะ <coughs> มันจะมีความสุขกับตัวเอง <laughs> เหมือนกัน ทำโน่นทำนี่ เพราะ มันเป็นความเคยชินของเรา ความเคยชิน <coughs> ที่จะแสวงหาไปโฟกัสแต่สิ่งที่จะเป็นทุกข์เท่านั้น <coughs> มันถึงไม่ใช่ความสงบ ถ้าเราอยู่กับตัวเองล่ะ เรียกว่ากายาคตาสติก็ดี <coughs> การอยู่กับตัวเอง ผู้ใดอยู่กับกายาคตาสติเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน <coughs> ไม่เหินห่างจากอมตะธรรม ฌานก็เป็นชื่อของที่พักแห่งความสุขอยู่แล้ว ความสงบนัตถิสันติปรมังสุขขัง เราก็อยู่กับ ความเป็นเรานี่แหละ อยู่กับความผ่อนคลายนี่แหละคือความเป็นเรา ถ้าบอกว่าความเป็นเราที่แท้จริงคืออะไร หน้าตาเราเป็นยังไง ความผ่อนคลายนั่นแหละคือหน้าตาที่แท้จริงของเรา <laughs> ที่เรามีความผ่อนคลายได้เพราะเราหยิบไอ้ที่มาปกปิดหน้าตาเราออกไปก็คือความคิดความปรุงถึงสิ่งวัตถุสิ่งของสิ่งต่างๆนั่นเอง เราละสิ่งนั้นออกหน้าตาของเราก็เปิดเผย ก็คือความผ่อนคลายนั่นเอง เหมือนกับมือ ที่หยิบเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มา อยู่อย่างนี้ แต่ถ้าจะเห็นหน้าตาเห็นธรรมชาติของมือทำไงก็เอาสิ่งเหล่านี้ออกไป เราจะรู้สึกผ่อนคลายนะอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็จะเห็นธรรมชาติของมือที่ยังไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไร เหมือนกับหน้าตาที่แท้จริงของเรา ธรรมชาติที่แท้จริงของจิตอย่างนี้ พระพุทธองค์ถึงว่าให้พึ่งตนพึ่งธรรม ทำไมไม่ให้พึ่งตนอย่างเดียวล่ะ ทำไมต้องให้พึ่งธรรมด้วยมีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นประทีป มีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นประทีป ธรรมชาติของเราก็คือความผ่อนคลาย แต่ธรรมชาติทำไมถึงเรียกว่าธรรมชาติชาติแปลว่ามันเกิดก็ต้องเข้าใจว่าความผ่อนคลายนี่มันก็ถ้ามันได้เกิดมันก็ต้องดับได้ถ้ามีเหตุปัจจัย แต่ตัวเราที่แท้จริงเนี่ยก็คือธรรมธาตุ ที่ไม่เป็นอะไรเลย แต่ทุกธรรมธาตุเขาย่อมมีธรรมชาติเหมือนกับ ที่ว่าความว่างย่อมมีอากาศมีอะไรอยู่ในนั้นมีพลังงานอยู่ในนั้น มันก็ย่อมมีพระพุทธองค์ว่า แม้เราจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามสิ่งเหล่านี้มีอยู่เราเป็นเพียงผู้เข้าไปเห็นและนำสิ่งนี้มาเปิดเผย นั่นคือธรรมธาตุและธรรมนิยามตาหรือว่าธรรมธาตุและธรรมชาติหรือหน้าที่ของมันนั่นเองเหมือนขาเนี่ย ขากับการเดินเนี่ย ก็เป็นคนละอย่างกันนะแต่การเดินนี่เป็นธรรมชาติของขาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่จะบอกว่าขากับเดินนี่คนละอย่างกันไม่ได้นะ จะบอกว่าแยกกันไม่ได้ ครูบาถึงบอกว่า เหมือนองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อโพธินันทะท่านพยายามที่จะสื่อว่าเงาพระจันทร์ในน้ำก็เหมือนให้เราเห็นขาและการเดินเป็นเหมือนหนึ่งเดียวกัน เหมือนกับคลื่นและน้ำ เราเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติ แต่ตอนนี้เราหลงผิดว่า ขา ที่อยู่เฉยๆกับขาที่เดินเป็นคนละอย่างกัน เราเลยพยายามเดินที่จะแสวงหาขาที่หยุดไง อันนี้เมื่อเรารู้ว่าเป็นธรรมชาติอย่างนี้เราก็จะใช้มันงานมันถูก เราจะใช้มันถูกที่ถูกเวลา เราไม่จะไม่วิ่ง หลวงปู่ดูลว่าใช้จิตตามหาจิตใช้พุทธะแสวงหาพุทธะ เหมือนกันนะ เราใช้จิตที่สงบนี่แหละแสวงหาความสงบ เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าจะเอาจิตนี้ไปแสวงหาความสงบเมื่อนั้นความไม่สงบจะเริ่มเกิดขึ้น เหมือนเราก็ใช้ขาวิ่งหาความหยุดของขา เพราะฉะนั้นมันถึงไม่มีคำที่จะบรรยายต่อนอกจากคำว่าเงียบๆเถอะผ่อนคลายไว้ซะ ตัวเองก็จะเปิดเผยขึ้นมา พอถึงตรงนี้แล้วมันถึงไม่มีใครที่จะชี้ให้เราเข้าไปเห็นตัวตนที่แท้จริงและธรรมชาติของเราได้ พอไปใช้คำพูดต่อจากนี้เราจะหลงทันที เราถึงเป็นปัจจัตตังเป็นสันทิติโก พระพุทธองค์ถึงพยายามชี้แต่สิ่งที่ภายนอกเพื่อให้เราปล่อยวาง สิ่งนั้นไม่ใช่เธอนะสิ่งนี้ก็ไม่ใช่เธอนะ เพื่อจะให้ปล่อยวางและก็การตื่นรู้นี้ต้องเกิดขึ้นด้วยตัวเอง พระพุทธองค์กล่าวว่า ในข้อที่3บอกว่าอันปัญญานี้มันไม่สามารถจับยัดใส่หัวใครได้คนนั้นต้องรู้ได้ด้วยตัวของเขาเอง ก็คือรู้จักตัวเขาเองเขาต้องรู้ด้วยตัวของเขาเอง คนอื่นไปชี้เขาก็จะพยายามมองตามเมื่อสิ่งที่เขามองก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับคนมอง เขาจะไม่เห็นคนมองไม่รู้จักคนมองเลยอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้พระพุทธองค์จึงยกเป็นสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาปฏิบัติย่อมรู้ได้ด้วยตนเอง <coughs> เป็นปัจจตังเวทิตโพผู้รู้ย่อมรู้ได้เฉพาะตน ถึงตรงนี้แม้แต่พระพุทธองค์ก็บอกไม่ได้พระพุทธองค์เป็นเพียงผู้บอกทางให้เธอหันไปดูตัวเอง แต่สิ่งที่เธอจะไปรู้ไปเห็นเป็นเรื่องของเธอเอง ก็คือ ตัวเธอเองและธรรมชาติของเธอหน้าตาของเธอนั่นแหละ
พอบอกก็ต้องไปหาอีก
ไปหาอีกใครมันเคยเห็นหน้าตาตัวเองมั่ง <coughs> นั่นแหละ เราถึงได้รู้ว่าเรามีหน้าตายังไงก็ดูจากเงาสะท้อน <coughs> หน้าตาเราถึงเปลี่ยนแปลงได้ ถึงยึดไม่ได้ <coughs> เราเห็นหน้าตาเราก็เพื่อจะรู้จักว่าเราคือสิ่งที่ อยู่ตรงนั้น เห็นหน้าตาถึงรู้จักตัวเอง หน้าตาเนี้ยเราถึงอาศัยกระจกกระจกก็คืออะไรรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ บางทีเราเห็นเราก็รู้สึกผ่อนคลายนะหน้าตาเรารู้สึกดีหน้าตาดีนะบางทีเห็นก็หน้าตาไม่ดี <laughs> มันเปลี่ยนแปลงได้ตามเหตุและปัจจัยไง แต่จะเป็น เศร้าหมองผ่องใสก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะให้เราเข้าไปถึงแก่นแท้ของเราตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่อยู่นอกที่อยู่ถัดจากหน้าตาไปอีกก็คือความเป็นเราที่ไม่สามารถบรรยายได้ว่าเป็นลักษณะยังไง <laughs> เหมือนกับแสงอาทิตย์และก็พระอาทิตย์นั่นเอง <coughs> เนี่ยมันลึกซึ้งเข้าไปอย่างนี้ แต่ถ้าใครมีปัญญาเขาจะฟังเรื่องนี้เพียงครั้งเดียว <laughs> แล้วก็เข้าสู่การปล่อยวางได้เลย <coughs> จะเข้าสู่ความสงบการปล่อยวางได้ แล้วไม่มีอะไรเป็นอะไร เราคือใครเขารู้เลยเขาตื่นขึ้นมาได้เลย <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่นอกเหนือจากเขา ก็มีเพียงหน้าตาของเขาแล้วก็เงาหรือกระจกที่อยู่ข้างนอกเขาถึงเห็นคุณค่าของสรรพสิ่ง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยเขาหวังดีกับเรานะเขาให้เรารู้จักตัวเอง <laughs> ความเมตตานี้หาประมาณไม่ได้ก็ถึงใจดีกับสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคน ดีคนบ้าเข้ามา เป็นเพียงกระจกที่มาให้เห็นหน้าตาตัวเอง ที่เห็นหน้าตาตัวเองเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ไหนเท่านั้นเอง แล้วก็จะได้พึ่งตัวเองถูก ไม่ได้ยึดกับหน้าตา <coughs> ทุกสิ่งที่เข้ามาเขาถึงไม่หวั่นไหว พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิเลชังเขมัง เขาถึงไม่หวั่นไหวกับโลกที่เข้ามาหาเขา จะเป็นโลก มีความดีหรือความเลวก็ตามที เขาไม่หวั่นไหว เขาถึงใช้โลกเป็น เขาถึงเข้าสู่มงคลอันยิ่งอันสุดท้ายก็เรียกว่า ความไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปดเพราะเข้าใจโลกอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ได้เห็นว่าโลกนี้เป็นสิ่งดีเป็นสิ่งร้ายอีกแล้ว เป็นเพียงกระจก ใสบริสุทธิ์ ที่มาให้เรามองเห็นตัวเองเห็นหน้าตาตัวเองและก็ ธรรมชาติแก่นแท้แก่นธรรมของตัวเอง ถึงตรงนั้นเขาก็มองสรรพสิ่ง <laughs> อย่างงดงามไปหมดเลยเขาก็อยู่อย่างอโศกังวิรชังเขมังอยู่อย่างไม่โศกเศร้า ต่อให้อาการหน้าตาตัวเองปรากฏเป็นความเศร้าหมองผ่องใสเกิดขึ้นโอ้มันก็เพียงสักว่าหน้าตาเดี๋ยวก็เปลี่ยนไป ตามอายุไขตามเหตุปัจจัยตามวันเวลา มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นเราไม่ได้ถือสาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง แต่เมื่อเรารู้ว่าตัวเราที่แท้จริงเนี่ย มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง <coughs> ก็เข้าถึงความเป็นที่สุดแห่งทุกข์ได้ เราถึงมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ อาการทั้งหลายเวทนาทั้งหลายก็สักว่าเป็นเวทนา เศร้าหมองผ่องใส ก็เข้าถึงสุดท้ายธรรมก็สักว่าธรรมก็คือหน้าตาของเรานั่นแหละ <laughs> ความเศร้าหมองผ่องใสก็สักว่าเศร้าหมองผ่องใสไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเรา เกิดขึ้นเพราะเหตุและปัจจัยเหมือนกับหน้าตาของเรา บางครั้งโดนความร้อนก็หน้าตาอย่างหนึ่งโดนความเย็นก็หน้าตาอย่างหนึ่ง แล้วแต่เหตุปัจจัยที่จะมาปรุงแต่งให้หน้าตาเรา งดงามแต่ ตัวเรานี่ไม่เป็นอะไร แค่นั้นเอง เขาถึงวางกายรูปปรมาณูได้ <coughs> รูปปรมาณูก็คือหน้าตาของเรานะ รูปที่เล็กที่สุด เมื่อดับรูปปรมาณูดับความยึดมั่นถือมั่นในรูปปรมาณูก็คือหน้าตาของเราได้ จิตก็เข้าถึงพระนิพพาน ก็คือเห็นตัวเองแก่นแท้แก่นธรรมของตัวเอง ก็ไม่มีอะไรเกาะให้ยึดให้เกิดอีก รูปปรมาณู รูปอันหยาบก็คือภายนอกรูปปรมาณูคือหน้าตาความเศร้าหมองผ่องใสของเรา <laughs> เราจึงเรียกว่ากายในวางกายในนะ <coughs> คือรูปปรมาณูรูปที่เล็กที่สุดละเอียดที่สุด ก็คือความเศร้าหมองผ่องใสของเรา <coughs> เมื่อวางเพราะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งด้วยอภิญญาก็คือปัญญาอันยิ่งนะ มันก็ไม่มีอะไรให้เกาะให้ยึดอีก <laughs> เดี๋ยวแม่พอเข้าใจสิ่งนี้สาธุ <laughs> นั่นละ ถึงจะเข้าถึงพระนิพพานอย่างแท้จริง น่าศึกษาน่าค้นคว้านะยิ่งศึกษา <laughs> ยิ่งเข้าถึงละเอียดละเอียด <coughs> จึงสรรเสริญพระพุทธเจ้าได้โอ้ท่านไปรู้ไปเห็นได้ยังไงสิ่งที่เล็กที่ละเอียดที่สุดสามารถนำมาแจกแจง สมกับเป็นภควาเป็นผู้จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ได้ละเอียดละออ เราจึงนำสิ่งนี้มาเปิดเผยพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ก็คือความละเอียดลุ่มลึก <coughs> ส่วนมากเราก็มาหลงหน้าตาเรา ความเศร้าหมองผ่องใส เราไม่เคยเห็นผู้ใดเป็นผู้มาหลง ก็คือจิตนี้ <coughs> มันโอ้ยมันละเอียดนี่มันแยกกันไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจหน้าตาเราแล้วก็ ความเป็นเราที่แท้จริงได้ว่ามันอยู่ด้วยกัน เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกับเงาพระจันทร์ในน้ำเหมือนกับขาและการเดินเมื่อนั้นเราจะ เข้าใจ <laughs> เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก็ไม่ได้ สงสัยไม่ได้เศร้าโศกเสียใจ หยุดตัณหาสิ้นตรงนั้น ถอนตัณหากระทั่งรากมันถอนรากถอนโคนจริงๆเมื่อถึงตรงนั้นหมด เชื้อที่จะสงสัยอีกแล้ว ไม่มีอะไรให้สงสัย ไม่มีอะไรให้เอะให้อะอีกแล้วตรงนั้น เมื่อเห็นหน้าตาที่แท้จริงตัวเองว่าหน้าตาก็เปลี่ยนแปลงไปหน้าข้างนอกกับหน้าข้างในไม่ ได้แตกต่างกันเลยทำหน้าที่เหมือนกันเดะเลย เมื่อมีอะไรพอใจก็หน้าบูดหน้าเบี้ยว หน้าข้างในก็เหมือนกัน ความเศร้าหมองผ่องใสนะ ก็วางรูปปรมาณูได้ถ้าภาษาหลวงปู่ดูลนะ <laughs> รูปอันละเอียด รูปลักษณ์อันละเอียด ลักษณะ เมื่อวางได้ ไม่เห็นก็เหมือนเห็นพระนิพพาน เห็นตัวเองนะเห็นความเป็นที่สุดของนี้ไม่เห็นก็เหมือนเห็นไม่มีก็เหมือนมี แต่มีก็เหมือนไม่มีไม่มีก็เหมือนมีอยู่ นั่นแหละ ถึงกล่าวอะไรไม่ได้ถึงตรงนั้นก็เพียงเงียบ เป็นหนึ่งเดียวกับความจริงนั้น อันนี้ก็ตื่นขึ้นมารอบที่สองก็สนุกสนานกับหน้าตาตัวเองเลยครับเนี่ย <laughs> เมื่อเข้าใจว่าความหยุดมันอยู่ในความเดินแล้วคราวนี้เขาก็ตื่นขึ้นมา สนุกกับการเดินแล้วอยากหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> ไม่ได้ตามหาแล้ว
อย่างนี้คือวิมุตติกับสมมุติไม่แยกกัน
ไม่แยกกันแล้วเรียกว่า อนุตตระหรือเรียกว่าอนัตตาเป็นอเนกอนันต์เป็นอันเดียวกัน เข้าสู่ เอกายนมัคคายโยหรือเรียกว่าสามีจิปฏิปันโน เป็นความสามัคคีกัน ไม่แบ่งแยกกันแล้ว สังคัสสะสุขัสสะสามัคคี ความสุขที่เกิดจากความสามัคคี นี่แหละคือสิ่งที่หลวงพ่ออยากพูดกับเรา
โลกกับธรรมคือสิ่งเดียวกัน
มากที่สุด โลกกับธรรมคือสิ่งเดียวกัน
ล้วนเป็นธรรมชาติ
ใช่ เราจะไม่แสวงหาอะไรอีกแล้ว สมบัตินั้นมีพร้อมอยู่ที่เราตลอดเวลา เพราะมีอวิชชามาเป็นเครื่องกั้น ตัณหามันเลยลากเราไปได้ <laughs> ตอนนี้ก็ ถอดอวิชชาออกคราวนี้สว่างโล่หมดเลย คราวนี้เห็นหมดแล้ว <coughs> อันนี้จะหยิบจะใช้จะสอยอะไรก็ได้ตามสบาย จะเดินไปไหนก็ได้ เพราะความหยุดอยู่ในความเดิน หลวงปู่พุทธทาสว่าความเย็นอยู่ตรงกลางเตาหลอมเหล็ก <laughs> เรื่องชีวิตเราก็จะมีแต่ความงดงาม ถึงไม่ได้แสวงหาอะไรเลย อยากใช้อะไรก็ใช้ได้ตอนนั้นเลย อยากใช้ความสุขก็ใช้ได้ตอนนั้นเลย เราจะไม่ได้กังวลอีกแล้ว ตรงนั้นแหละอุทธัจจะกุกุจจะก็ขาดสะบั้นไปสังโยชน์ตัวที่9ก็จะขาดก็คืออุทธัจจะกุกุจจะความวิตกกังวลนั่นเอง เมื่อขาดไปแล้วอวิชชาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ <coughs> เพราะปัญญาอันยิ่ง รู้จักเห็นแล้วก็เข้าใจ มันก็ปล่อยวางเป็นที่สุด ก็มีแค่นี้เอง เมื่อเข้าใจจากได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วก็ น้อมใจพิจารณาตามให้เกิดญาณทัศนะ จากการไปเห็นด้วยตนเอง คราวนี้มันจะเห็นแล้วมันจะไม่ลืม แต่ถ้าฟังแล้วไม่ปฏิบัติก็ลืม <laughs> ฟังแล้วไม่เข้าไปเห็นไม่พิจารณาตามไม่เข้าไป เรียนรู้ด้วยตนเอง ลืม
เห็นก็เห็นใช่ไหม
ใช่ เมื่อเห็นแล้วด้วยตนเองแล้วครั้งเดียวเท่านั้นแหละ มันจะไม่ลืม
ครูบาอาจารย์โดยไม่ย้อนกลับไปสังเกตตัวนี้
ก็เท่านั้นแหละก็ทิ้ง <laughs> ตรงนี้ฟังเรื่องใหม่เรื่องที่สองที่สามมาก็ปิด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 เรื่องนี้ งัดขึ้นมาใช้ไม่ได้แล้ว เพราะเราจะหยิบเฉพาะสิ่งที่อยู่ข้างบนก่อนเท่านั้น <laughs> เพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังแล้ว <coughs> ได้สุตตะมยปัญญาแล้ว ก็ต้องจินตามยปัญญาน้อมจิตเข้าไป พิจารณาตาม จึงเกิดภาวนา ความไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะเป็นปัญญา ขึ้นมาแม้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่สาม เรียกว่าเดินปัญญาได้ กิเลสก็จะถูกชำระไปเหมือนกับฝอยขัดหม้อที่ขัด ตามครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองความสะอาดก็จะเปิดเผยออกเปิดเผยออกเหมือนกับ พระอาทิตย์โผล่พ้น ขอบไอ้ยอดเขา ก็พ้นขึ้นมาทีสว่างก็สว่างมากไอ้เห็นโลกก็เห็นได้ชัดขึ้นโผล่พ้นขึ้นมาทีมาทีสว่างสว่างเหมือนกันถ้าเราเข้าไปถึงตรงนี้ขึ้นเข้าสู่ปัญญาแล้วเดินปัญญา ยิ่งเดินปัญญาหมุนเข้าไปเท่าไหร่ความสว่างจ้าขึ้นจ้าขึ้นจ้าขึ้น จนสุดท้ายเนี่ย ดวงอาทิตย์ขึ้นทำงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยของเขาคือเที่ยงวันตรงอย่างเงี้ยนะ สว่างหมดเลยแม้แต่เงาของเราก็ไม่มี เห็นหมดเลย เหมือนกับมันจะจ้าอยู่ในจิต คราวนี้นี่เดินทางไปไหนไม่กลัวแล้ว นะ จักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิ ปัญญาวิชาอุตปาธิสุดท้ายแล้วอาโลโกอุตปาธิแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วเนาะ เพราะนั้นจะเดินไปไหนก็ไม่กลัวแล้วไม่เหมือนเดินในที่มืด <laughs> ความวิตกกังวลก็คือความฟุ้งซ่านจะไม่มี ความกลัวก็เลยไม่มี ก็คืออวิชชาไม่มี สว่างไปหมด เห็นอะไรเป็นอะไรไปหมด นั่นนะ ต้องรู้จักตรงนี้ แล้วก็วางได้ <coughs> เข้าใจตัวเอง เห็นตัวเองรู้จักตัวเองถึงจะพัฒนาตัวเองได้หลวงพ่อ พูดแต่คำเดียวนี่แหละไปอยู่กับท่าน <laughs> แต่โอ้ยมันเป็นธรรมที่ลึกซึ้งมากนะโยมแม่ ไม่ใช่มาเห็นถ้าคนที่มีอวิชชาอยู่ถ้าบอกว่าเห็นตัวเองก็มาหมายเอาแต่สรีระหัวแขนขานี่ เธอเป็นใครก็ มองดูแขนดูขาตัวเองไปซะอย่างนี้นะแต่ใครที่เป็นผู้มองไม่เคยย้อนกลับเข้าไปดู เหมือนกับ ถามแม่ไหมว่า ที่นี้ ที่นี่ ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องหมายความว่ายังไงแม่ไหมถ้าตอบได้จะให้เป็นพระอรหันต์ก็หมายเอาวัดป่าโป่งศรัทธานี่แหละที่นี่ <laughs> ถ้าเห็นมันได้มันก็เป็นที่นั่นอยู่อย่างนี้นะ ที่นี่มันมองไม่เห็นหรอก <laughs> มีแต่เงียบๆเพื่อให้ที่นี่มันเปิดเผยตัวเอง <laughs> ที่ไม่มีคำพูดไม่มีความคิดนั่นแหละคือที่นี่ ไม่มีรูปไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณ ไม่มีการรับรู้นั่นแหละ <coughs> ที่นี่ มีแต่เงียบ ผ่อนคลาย ถ้ายังมีการรับรู้ มันก็เป็นที่นั่นอยู่ ที่นี่เขาบอกชี้ที่นี่ <laughs> แต่เขาชี้ไปที่นั่นไง <laughs> แต่ผู้ชี้นั่นแหละคือที่นี่ <laughs> เมื่อหยุดชี้ไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> อาจารย์ชัยวัฒน์ชอบสอนละให้รู้ไม่ชี้เนี่ย รู้ไม่ชี้ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ชี้รู้ไม่ชี้แต่ก่อนท่านเขียนเฟซบุ๊กท่าน รู้ไม่ชี้ หลวงปู่ดูลบอกว่า <coughs> คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เมื่อหยุดคิดถึงรู้นั่นนะ ถึงความเป็นที่นี่นั่นเอง แต่ก่อนพระพุทธองค์กล่าวสั้นๆคนก็บรรลุธรรมได้ พระยสกุลบุตรโอ้ยที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ พระพุทธองค์ก็ พูดสวนเลย ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ที่วุ่นวายมีแต่ที่นั่นทั้งหมดละ <laughs> ถ้าไม่มองตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่มีที่นั่นมันก็ไม่มีความทุกข์เหมือนกับเรานอนหลับสนิทไม่ฝันนั่น เราก็ไม่มีที่นั่นไม่มีที่อื่นไม่มีที่ไหนๆพระพุทธองค์ถึงบอกพาหิยะ <coughs> เมื่อนั้นเธอจะไม่ปรากฏในที่ อื่นไม่ปรากฏในที่ ไหนๆนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ ไม่ปรากฏในโลกนี้ไม่ปรากฏในโลกอื่น โลกก็คือสิ่งที่ถูกเห็นทั้งหมด โลกอื่นก็คือความคิด ที่ไม่ใช่ที่เห็นอยู่เฉพาะหน้าอย่างนี้นะไม่ปรากฏในโลกทั้งสองนี่แหละคือที่สุดแห่งทุกข์ โลกนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน โลกอื่นก็คือสิ่งที่เราจินตนาการไว้ เมื่อเราไม่สำคัญมั่นหมายก็คือเงียบผ่อนคลายเราก็จะไม่ยึดมั่นต่อ โลกนี้ และก็ไม่จินตนาการถึงโลกอื่นนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์มันอยู่ตรงนั้น พายะก็มาเห็นความเงียบความผ่อนคลายนี่ก็อ๋อทิ้งได้หมดเลย <laughs> ก็เป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นเลยคิดดูคนแต่ก่อนไม่ได้เป็นยากเป็นเย็นนะ แต่วันนี้เนี่ยมัน ไปไหนก็เหมือนเด็ก สมัยนี้ไปโรงเรียน นักปฏิบัติธรรมก็เหมือนเด็ก สมัยนี้ <coughs> ใส่แว่นตาหนาเปอะเลย คราวนี้ก็ไม่ได้มองเห็นอะไรตามความเป็นจริงแล้วแว่นตาขยายให้เห็นก็ถึงเห็นตามแว่นตาแล้วก็สะพายเป้ หนังสือเต็มเลย <laughs> อยากรู้อะไรก็ไปรู้ใน Google นั่นนะเห็นไหม <coughs> เป็นอย่างนั้น
สามารถพึ่งตนเองได้
ไม่สามารถพึ่งตนเองได้ วันนั้นครูบาดูใน TikTok
สายพึ่งหนังสือ
ใช่